นะครับวันนี้ Honda Civic FB นะครับ โดยช่างเต๋าคนเก่าคนเดิมของเรานะครับ เครื่องที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าครับ ติดไปหนึ่งร้อยยี่สิบแปด
เครื่องนี้ยัง
ไม่ใช่เครื่องติดนะครับ ลูกติดนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นงานยกฝา อันนี้ยกเสร็จแล้วทำเสร็จแล้วนะครับกำลังจะประกอบนะครับผม ให้ดู mark ไหมให้ดู mark นะ สังเกตตัวนี้นะครับ ยู พี อยู่ข้างบนครับ มันจะมีลูกศรสองตัวให้มันอยู่ระหว่างแนวแนวระนาบของฝาสูบนะครับนี่ฮะตรงนี้ครับ ตรงนี้
เอาขารถ
แล้วก็ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ให้อยู่ข้างบนนะครับ
ได้อัดก่อน กันแบบ
นะครับ
เอาตัวดูไหมอะ
ข้างล่าง
ประมาณร้อยยี่สิบปอนด์ได้
ข้างล่างจะมี mark เห็นไหม ตรงเนี้ย เห็นจุดไข่ปลาตรงนี้ไหมครับ ตรงกับตรงนี้นะครับ mark บน mark ล่างตรงใส่โซ่ ใส่ตัวตึงโซ่จบครับผม แค่นั้นเองง่ายๆดูเหมือนง่ายครับ แต่ทำยาก เพราะว่าต้องรื้อเยอะรื้อหลายอย่างนะฮะ เก่ง แต่ก็ไม่ไม่ไม่น่าจะยากเกินความสามารถของช่างนะครับ โอเค คือเราจะดูตรงนี้นะครับ มันจะมีจุดตรงนี้อ่าให้มันอยู่ตรงแนวราบกับตรงนี้ให้เป็นร้อยแปดสิบองศาตรงนี้คือแนวตรงเลย เหมือนกันต้องนะเหมือนกัน จุดตรงนี้
เดี๋ยว
กับจุดตรงบนตรงนี้ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
แจบอล
โอเค
เอาก็ยังว่าเรายืมก่อนเนี่ยเอาสติ๊กเกอร์มาแลกกัน
มาครับ ไฟนะครับ ตัดเครื่องนะครับ นี่นะครับ ไฟไม่โชว์นะครับ ทุกอย่างปกติเลย เราเครื่องอยู่ที่ ประมาณแปดร้อยกว่าเก้าร้อยนะครับ เสียงเครื่องนั้นนิ่มครับ เดินเครื่องเงียบๆไม่มีสั่นเลยครับ นี่ไล่น้ำนะครับ ไล่น้ำแต่เราต้องไล่ให้มันจนกว่ามันจะหมดฟองอากาศอะไรพวกนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เริ่มหมดฟองอากาศแล้วหม้อน้ำซีวิกมันใหญ่นะครับ ดูโอเคครับ ส่งงานครับ ปิดสวิตช์เครื่อง